หน้าเขี้ยวหมูป่าทีเด็ดเขาอยู่อย่างนี้ครับ ทีเด็ดของเขี้ยวหมูป่าแน่นอน วันนี้ตัว นี้จะมีตัวเป็นกระจังหน้าโครเมียมกับเป็นตัวสีดำก็คล้ายๆกับถ้าเป็นอีซูก็เป็นตัว S นะครับผมแล้วก็เป็นตัว
อืม
L ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมรถเนี่ยรุ่นทุกรุ่นจะไล่เทียบกันหมดเลยครับจะมีแบบเหมือนกันหมดเลยมี S มี L มี Z เขาก็จะมีของเขามี Mid มี High มี Z N T อะไรต่างๆนะครับแต่รุ่นก็จะมีโฉมของเขานี่ก็เป็นตัวเตี้ยนะครับในราคาผ่อนเริ่มต้นตัวนี้จะเบากว่าแบรนด์อีซูหน่อย
อ่า
เจ็ดพัน บาทเป็นเจ้าของได้เลยคือ หกพัน
อืม
ปลายถึงไม่เอาเป็นว่าไม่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 ข้าม เจ็ดพัน หรือถ้าเป็นปีใหม่โฉมนี้เป็นปีใหม่ที่เป็นปียี่สิบสามอาจจะเป็น เจ็ดพัน กว่าในไมล์หลักพันหลักหมื่นอ่าแต่อันเนี้ยตัวเลือกโฉมนี้มีเยอะวันนี้ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยที่มาแล้วจบตัวเลือกของโฉมมีให้เยอะนะครับจะเป็นโฉมนี้รีโวตัวเตี้ย
ครับ
Z Edition ตัวนี้ตัว
อ่า
Z นะกระจังหน้าโครเมียมเหมือนเมื่อกี้ที่น้องตีบอกถ้าเป็นตัว Low ก็จะเป็นดำอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็เป็นโครเมียมเหนือจากโครเมียมมาถ้าโชว์รวยหน่อยก็เคลือบทองคำแล้วกัน
ครับผม
อ่านะครับ
ครับ